รถ
เราชอบใส่ช้างดาวสีน้ำเงินเหรอ
นี่ครับรถคุณพ่อ
อ๋อแล้วคุณพ่อ
ใช่ครับ
มรดกตกทอดใช่ไหม
ใช่ครับพี่ขับไหมพี่จะได้ไปยิงของพี่อ่ะ
ได้เลย อุ้ยรถแรงจัง
ถ้าผมเอารถอีกคันหนึ่งออกมานะกูบอกให้เลย ตำรวจลงนี่แน่เติมน้ำมันก่อนไหม
อ่าอยู่ข้างบนเหรอ
ตรงไปเลย แล้วก็เลี้ยวตามทาง
อ๋อปั๊มน่ากลัวจัง
ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับคนในเมืองนี้แล้วผมบอกเลย
จริงเหรอคนน่ากลัวมากไหม
ตอนนั้นผมเข้า ใช่ครับ แล้วเขามาหลอกให้รักแล้วเขาก็จากผมไปอ่ะ
<chuckles> เฮ้ยมีสะอื้นด้วยไม่ร้องนะไม่ร้องโอ้ยโอ้ย
อืม ไม่ผมปวดขี้ขี้แถวไหนได้
<laughs>
อืม อืม
แต่เด็กว่า
อันนี้เรื่องจริงนะง่ายๆอั้นมาตั้งแต่ตอนผมคนกลัวเรือไง กลัว
งั้นจะนั่งเหม่อบนรถไหมเดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆให้
ขี้ใส่เบาะรถได้ไหมพี่พี่
ไม่เอามันเหม็นอ่ะมันอึบในรถนะ
อย่างนั้นอย่างนั้นขี้ใส่ห้องแอร์แล้วกัน ให้มันเหม็นข้างหนึ่ง
<laughs> งั้นเดี๋ยวพาแวะริมเลแล้วกันจะได้แวะเออ
ได้
เราได้ใส่ผ้าอ้อมหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่ครับ
โอ้โห
โตแล้ว แต่ยังไงก็ขี้เรี่ยราดอยู่ดีตอนนั้นขี้ใส่กางเกงอะ
เออ พูดแล้วอึบเลยอ่ะกลิ่นอึบบนรถเลยเนี่ย
แต่มันเป็นกางเกงตัวนี้แหละที่ยังไม่ซักเลยอ่ะเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าคือขี้แตกตั้งแต่เด็กอ่ะตั้งแต่อนุบาลสองอ่ะ
อืม
มันคือ
มี่ก็ว่าอยู่
มันคือประสบการณ์ก็เลยแบบเก็บไว้ดีกว่าไม่ซัก
นี่ไงอาจจะเป็นห้องน้ำแวะอึบไหมเอ้ยแวะอึไหม
ขนาดเสื้อตัวนี้ยังมีประวัติเลยพี่
จริงเหรอทำไมอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ คือเขาเขาแบบว่าคนทำงานใช่ไหมเขาก็ขับรถทำงานแบบปกตินะเขาชื่อตาป๊อต
อือฮึ สปาร์ตอ่ะฮะ
ใช่แล้วเขาก็เหมือนแบบว่าจอดไฟแดงอยู่คราวนี้รถสิบล้อ พ่วงข้างมาเลย
อ่ะฮะ
ใช่แล้วเขาก็แบบว่าท่องเลยธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานัง
<laughs>
แล้วก็แบบว่า อยู่ยงคงกระพันขอให้กูอยู่ยงคงกระพัน หลังจากนั้นแหละ
อ๋อ
ง่ายๆรถสิบล้อนี่ที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง ชนตะป๊อต
อือฮึแล้วตาป๊อตเป็นไงบ้าง
พี่คิด พี่คิดว่าไง ใครเห็นก็ว่าตาย
ก็ตาป๊อตก็ ใช่
คาที่ดิพี่รออะไร
หมายถึงตายคาที่เลยเหรอ
อะไรนะ
ตายคาที่เลยเหรอ
ใช่ ตายคาที่พี่จะให้เล่นอะไรอ่ะ <laughs> เออ
เอ้าก็ใครจะไปรู้อะก็นึกว่าแบบว่ายังแบบว่าดวงแข็งก็เลยมีชีวิตรอดไง
ใช่ไงแต่คือตาป๊อตทำอะไรได้อย่างหนึ่ง
ทำอะไรเหรอ
คือที่ใฝ่ฝันมาตั้งนานตาป๊อตอยากให้เมียตายสุดท้ายเมียตายตาป๊อตดีใจเลย จัดจัดงานเลี้ยง
โอ้
ใช่
ทำไม
ตอนนั้นคือเคยเคยเกิดอุบัติเหตุกับเมียเขา
เมียเขาเป็นคนไม่ดีเหรอ อือฮึ
เขาเลยบอกว่าเอ้ยขอให้ตายขอให้ตายโดนรถชนตั้งแต่ โดนรถชนตั้งแต่กรุงเทพไปยันกาญจนบุรีอ่ะไม่ยังไม่ตายอ่ะหนังโคตรเหนียว
โอ้ หนังเขาเหนียวเพราะว่าเขาแก่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
เราเนี่ยไปเปิดตลกคาเฟ่ดีไหม
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้โจนี่หว่า
ไปกันซื้อปืนแล้ว
พี่แจ๊ดแม่งขึ้นเลยไปไปกันไหมเรา
แม่นมแม่นม
ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมเหรอครับ
ใช่
ชื่อยาย่า
ใช่
เป็นน้องมี่เองใช่ครับ
ชื่อยาย่า
มีอะไรหรือเปล่า
แล้วพี่ผู้หญิงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมิมี่
ชื่อมิมี่อ่าโอเคครับไม่มีอะไรครับ
ครับ
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยครับ เราไปยิงเขาไว้เหรอ
เป็นเหี้ยอะไรมองเหี้ยอะไร
<laughs>
ไม่กล้ากับผมหรอก
ทำไมเราไม่พูดต่อหน้าเขาเลยเหรอเมื่อกี้
ก็พูดอยู่
ฮะ อ้าวเหรอ
ใช่
โอ้ยวิ่งลงเขาทุกตัวเลย
ผมแค่อยากจะบอกพี่ว่า
ว่า
ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เข้าใจไหม
เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม
นี่ยังไงล่ะมันเป็นเพลงที่ยิง
<laughs> ไอ้กวางกวาง ตายเดี๋ยวนี้
เอ้าเหี้ยปืนกูหาย
เราไม่ยิงของเราบ้างเหรอ
เอาปืนหายครับ
ไปซื้อไหม
ไป แต่ผมว่างานตกมาน่าจะดีกว่า
ยังไม่เคยไปลองตกปลาเลยอ่ะ
ลองดูดิ
โอ้ย
ขอโทษครับ
ขอโทษขอโทษครับ
เอาไอ้มี่
อ๋อ อ๋อไปซื้อไปซื้อ โอ้ยผิดทาง ตกปลามันต้องตกตรงไหนอ่ะ
อะไรนะครับ
ตกปลามันต้องตกตรงไหนเหรอ
ตกบนบกมาครับพี่มันก็ต้องตกลงน้ำน่ะแหละ
ก็รู้
พี่กวนตีนนะเปล่าพี่ขับรถกวนตีนจัง
ไม่ได้ขับรถกันตีนไม่ว่า อืม อ๋อซื้อไปแล้ว
ถือละ พี่อยู่คนเมืองนี้มีใครมาจีบพี่มั่งยังอะ
ยังไม่มีเลยค่ะเพราะเพิ่งกลับมาเมื่อวานเอง
ใช่เหรอแล้วพี่จะมาอยู่นี่นานไหมอะ
ใช่ ระยะยาวเลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่
ก็ถือว่าพี่ก็เป็นเหมือนแบบว่ารุ่นน้องผมแล้วกันนะเพราะผมอยู่ที่นี่มานานกว่าพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรียกว่าพี่ยาย่าแล้วกันนะ
ไม่ที่จริงผมไม่ใช่ชื่อยาย่า
อ้าวแล้วเราชื่ออะไรก็เลยบอกอ้าว
ชื่อเหล้าขาว
ใครยิง โอเคพี่เล่าขาวว่าแล้วทำไมแต่งชุดขาว
ใช่ครับ หยอกเล่นพี่ต้องเป็นพี่ผมมาถูกแล้วแต่แค่ผมแค่ มาอยู่ก่อนพี่แค่นั้นเอง
โอเคแล้วไม่เรียกพี่ได้ไหมหรือว่าเป็นเพื่อนกัน
เรียกน้อนดีกว่า
นั้นเหล้าขาว
ใช่แล้ว พี่
หึ
ผมขออะไรได้ไหมอ่ะ
ขออะไรเหรอ
แค่เดียวแค่ดู มันทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ
<laughs>
อยากบอกจังเลย
อยากบอกเลิก อ้าวเราร้องมั่ว
นั่น โอเค นั่นแหละขอเบอร์หน่อย
ขอเบอร์เอาไว้มาล่าสัตว์กันใช่ไหม
ใช่แล้วก็ไปทำอย่างอื่นเพราะว่าผมก็อยู่กับตัวคนเดียวเพราะน้องผมไม่ได้เข้ามาแล้ว
โอเคได้ได้ได้ เอ่อสามเจ็ดเจ็ดห้าเก้า
สามเจ็ดเจ็ดห้าเก้า
ทักมาด้วยนะเดี๋ยวมี่จะเมมชื่อไว้
มี่ แล้วพี่จะให้ผมเมมว่าอะไรอ่ะ
เมมว่ามีมี่ก็ได้ครับพี่มีมี่ไง
เอามีมี่
มอม้าสระอีมอม้าสระอีไม่เอก
เฮ้ยตอนแรกผมเมมว่าอะไรวะ
ได้ยินเสียงเสือ
เรียกว่าวะอ๋อมีมี่มีมีมีออริมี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 เซ็กซี่มีมามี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 ออริมีมาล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 า
ได้ไหม ใช้โทรศัพท์เป็นไหม
เนี่ยครับตั้งไปแล้ว Hi hello hello hi hang ไอ้จุบจุบจุบจังจังกังกังมีเนอะจะกูมาเล็กซิกันกันกันนะมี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  only me
โอเคมี บันทึกไว้ละ
โอเคครับแล้วพี่ให้ผมเมมพี่ว่าอะไรอ่ะ
แม้ว่าพี่มีมี่ไงก็มี
เมมเมมว่าบีได้ไหม
แม้ว่าบีเหรอให้เรียกว่าบีเหรอ
ใช่ครับเรียกผมว่าบีแล้วกัน
โอเคบี
โอเคครับบี
<laughs> เอ้ามีชื่อมี่ไม่ได้ชื่อบี
อย่างนั้นผมก็เรียกพี่บีไงต่างคนต่างเรียกบีโอเคไหม
อ๋อพี่บีกับน้องบี
ใช่ครับบี
บี
เย่
น่ารักไหม
น่ารักออก
<laughs> ฮะ
อ้าวคิดว่าจะลง
<laughs> วัยรุ่นใจร้อน
ใช่ครับถ้าผมใจร้อนนะง่ายๆผมขอพี่เป็นแฟนไปแล้ว
อุ้ย
นี่ไงไม่ได้ใจร้อนไง
โอเค
โอเค
ถือว่าเราใจเย็นโอเคไหม
ใช่
ลองลองลอง
ทำไมผมยิงกะโหลกอย่างวะเนี่ยเออเสือเสือเสือ
ไฟดับไฟดับ
ไม่ยิงนะไอ้เหี้ยเปลืองกระสุนชิบหายผมไม่ยิงนะนะเปลืองกระสุนอะ
อ้าวก็มันเอากระสุนไปล่าสัตว์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงมันยิงไม่โดนเลยไงวันเนี้ย
<laughs> เพราะว่าเราง่วงหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เพราะว่าเราง่วงหรือเปล่า
เพราะความรักมันบังตา
โอ้ย
สิ่งที่เห็นแค่มีมันเข้าตา
<laughs> เพลงมันร้องผิดแหละแต่เราร้องถูก
ฉันไม่ได้ร้อง อ้าวใช่อันนี้ก็ถูก
ใช่ใช่
ชอบ เออ อ่า
<laughs> ขอโทษ
สมมติถ้าพี่มีแฟนพี่ชอบ พี่ชอบผู้หญิงยังไง
ถ้าพี่มีแฟนชอบผู้ชายแบบไหนเหรอ
เออชอบผู้ชายแบบไหนเออใช่
อืม แค่คุยกับพี่คนเดียวก็พอแล้วไม่ได้ฟิกสเปคครับ
ใช่เหรอ แต่พี่เชื่อไหมว่าคนหล่อเขาส่วนมากเขาจะหูตึง
ใช่เหรอ
อะไรนะพี่
<laughs> ได้ยินไหม
อะไรครับหรอไม่ได้ยินเลย
ได้ยินพี่พูดไหม
ฮัลโหล
เอ้าไม่ได้ยินพี่พูดเหรอฮัลโหลฮัลโหล
พี่พูดดังๆกว่านี้ได้ไหม
เออสงสัยเราจะหล่อแล้วมั้งหูตึง
อื้อหือ
หมี หมีครับ ไอ้เจ้าหมี ขึ้นรถแล้วอ่ะแสดงว่าได้ยิน อ๋อเราไม่หล่อแล้ว
อะไรนะแล้วพี่จะขับไปไหนเนี่ย
เราขอไปล่าสัตว์ไง เชื่อแล้วว่าหล่อได้ยินได้แล้ว นั้น
ครับ
<laughs>
นั้น
เรานี่ขี้เล่นนะ
ใช่ครับแต่ผมสัญญาว่าผมจะไม่เล่นขี้เพราะมันเหม็น
แบบ <laughs> แสดงว่าเราเคยเล่นเลยเลยเลยรู้ว่ามันเหม็น
เคยครับ
อ๋อ ตลกแบบเราเรารู้ตัวว่าว่าเราแบบ ตลกแบบหน้านิ่งอ่ะ
ได้เหรอ
ใช่ ตลกแบบว่าตลกนิ่งๆตลกมึน
แต่ อืม แต่พี่ก็รู้ตัวมาว่าพี่อะน่ารัก อื
ๆก็เราบอกตั้งสามรอบแล้ว
มยาฮู
ก็คงรู้แหละยะฮ
อืม
ู
ไฟมันดับอ่ะ
โอ้ย รถมันขับยากแหละนะ มันไปไหนหมดแล้ว
ไม่รู้
นี่ไงนี่ไง
ผมลงมานี่ดิเลขอะไร เอาไปไว้
เลขเก้าสี่ครับ โอเค
เอาไว้โอเคเปล่า
โอเคได้เลยพี่
เออ โอเคไม่เดี๋ยวจะไปนู่นแล้วเดี๋ยวจะไปเกาะแล้ว
จะไม่ขายแล้วเหรอ
เอา ไม่จะจะไปฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวจะไปทำเหมืองไง
เลขอะไรอ่ะ
เลขหกสามสี่ โอเคครับ โอเคครับ
นี่ครับ
โอเคครับดูแลกันดีๆด้วยนะครับ
ครับ
สองคนเลยครับ
รู้จักกันเหรอ
พี่เช่นกัน
อ๋อเคยเจอกันครับเคยเจอผ่านๆครับ
อ๋อไอเคครับ
แต่สำหรับผมนะผมไม่อยากเจอพี่แบบผ่าน